เครื่องนี้เป็น Samsung A ศูนย์ ห้า นะครับ ลูกค้าเคยเปลี่ยนจอเทียมมา แล้วก็อัปเดตเวอร์ชันล่าสุด ทำให้หน้าจอสัมผัสไม่ได้นะครับ หน้าจอสัมผัสไม่ได้เลย วิธีการแก้มี สอง วิธีนะครับ วิธีแรกก็คือ ลงโปรแกรมใหม่นะครับ ลงโปรแกรมใหม่เพื่อทำให้เป็นเวอร์ชันเก่านะครับ ลดเวอร์ชันลงมาทำให้เป็นเวอร์ชันเก่า แล้วก็จะใช้งานได้นะครับ แต่ว่าจะไม่สามารถอัปเดตเวอร์ชันใหม่ได้นะครับ ถ้าอัปเดตเวอร์ชันใหม่ก็จะสัมผัสไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ ในขั้นตอนเอ่อลดเวอร์ชันเนี่ยข้อมูลก็จะหายด้วยนะครับ อันนี้คือวิธีแรกนะครับ วิธีแรกแก้ไขมันจะถูกกว่านะครับ กับวิธีที่สองก็คือ เปลี่ยนจอตัวใหม่ครับ เลือกจอที่มันเกรดดีกว่านี้นะครับ เกรดที่มันรองรับเวอร์ชันใหม่ มันจะสามารถสัมผัสได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องลงโปรแกรมใดๆทั้งสิ้นนะครับ ไม่ต้องแก้โปรแกรมอัปเดตเวอร์ชันได้ หน้าจอก็สัมผัสได้เหมือนเดิมนะครับ ก็เลือกกันเลยนะครับว่าจะทำแบบไหน ถ้าแก้ที่เวอร์ชันก็ราคา สี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ ข้อมูลหายหมดเลย อัปเดตเวอร์ชันไม่ได้ กับอีกอย่างหนึ่งก็คือเปลี่ยนจอใหม่นะครับ จอก็ประมาณ เก้าร้อย บาทนะครับ เปลี่ยนจอใหม่ก็จะอัปเดตเวอร์ชันได้ แล้วก็สัมผัสได้ ไม่ต้องลงโปรแกรมใหม่นะครับ ข้อมูลก็ยังอยู่เหมือนเดิม อันนี้ก็ให้ลูกค้าเลือกไว้พิจารณานะครับ ว่าจะเอาแบบไหนประมาณนี้ ถ้าใครสนใจก็ติดต่อที่ เฟซบุ๊ค ช่างธันวาซ่อมมือถือนะครับ ขอบคุณมากครับ